สวัสดีสาวกเกรียนเนอร์ทั้งหลายพบกับผมคิมมี่มาเลเซีย หลังจากที่เรานะได้ปล่อยคลิป KimmY Awards ไปนะครับ ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากๆ รวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆ เพื่อชิงรางวัล เกรียนเอ๋ยเกรียนดี ต้องมีหน้าที่คอมเมนต์ด้วยกันนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ตามกติกาก็คือว่าจะต้องพูดชื่อคลิปที่ชอบ และตามด้วยแฮชแท็ก KimmY Awards เท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้รถจากกาบรถกูไป ตอนนั้นผมดูพี่ยัง หกหมื่น อยู่ตอนนี้ เก้าหมื่นสามพัน แล้วผมนี่ตกใจเลยภูริทีวีผิดกติกาค่ะแต่พี่ก็ขอขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะครับ L I E K แปดเปื้อน KimmY Award แต่ไม่เติม S KimmY Award มันต้องเติม S อะน้องขอโทษด้วยนะโอ้ได้รางวัลยากมากเลยรางวัลนี้ Hashtag KimmY Awards ผมชอบคลิปวิธีเติม Steam Wallet แบบไม่ใช้บัตรเครดิต เพราะผมเติมเป็นเพราะคลิปนั้น อันนี้เหมือนจะได้นะฮะ แต่ว่าพี่ให้น้องพิมพ์ชื่อคลิปวิดีโอ และตามด้วย Hashtag KimmY Award ไม่ใช่ Hashtag KimmY Award และตามด้วยชื่อคลิป ไม่ได้ล่ะ มันต้องเป็นชื่อคลิปแล้วตามด้วย KimmY Awards นะ แจ๋วมากๆครับ ผมฮามาก กดติดตามให้ผมนะ KimmYKuNG Channel ฮ่าฮ่าฮ่าช่องหลายสี ซี จี เพื่อคุณด้วยนะ ผมดูคุณตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพัน จะได้แจกรางวัลไหมเนี่ยโอ้นี่เราเปิดมาหลายข้อความมากนะฮะ ผมชอบดูวิดีโอ KimmY Award ที่สุดแห่งความเกรียนแห่งปีมากที่สุดครับ KimmY Award เย้ ได้แล้วคีนจูเนียรับไปเลยกับรถกาบรถกูเย้ ก็ส่งมาทางข้อความได้นะฮะทาง YouTube นะครับผมส่งทั้งชื่อชื่อจริงที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับนะครับ ผมก็จะทำการส่งรถของผมเนี่ยไปถึงน้องเลยอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมกันมานะฮะจนถึงตอนนี้ก็เลย หนึ่งแสน Subscribe แล้วนะครับผมยังไงก็รอติดตามชมคลิปพิเศษนะฮะที่จะมาฉลองแสน sub อย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสาวกเกรียนทั้งหลาย บาย